สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่ม สิบห้า นะครับกับผมนายชัชวีร์ บินสามะแอครับ
ดิฉันนางสาวดนยาภัทร เพชรประเสริฐค่ะ
ดิฉันนางสาวกมลลักษณ์ แดนคำสารค่ะ
หัวข้อที่พวกเราทำนะครับก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง ที พี เอส เอ็ม อาร์ เอส และ ดี เอส เอส ในองค์กรห้องสมุดนั่นเองครับ ธุรกรรมนะครับก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในห้องสมุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยืมหนังสือคืนหนังสือหรือการยืมห้องเช่าห้องหรือการใช้คอมพิวเตอร์ในห้องสมุดนั่นเองครับ
ส่วน ที พี เอส นะคะก็คือบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการยืม การคืนหนังสือ การเพิ่มหรือลบข้อมูลสมาชิกนะคะ แล้วก็และกิจกรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานประจำวันของห้องสมุดค่ะ
ส่วน เอ็ม อาร์ เอส นะคะก็คือ รายงานผลที่สรุปจากการยืมคืนหนังสือจำนวนสมาชิกในแต่ละช่วงเวลาค่ะ แล้วก็ข้อมูลอื่น ๆ ที่สามารถช่วยในการตัดสินใจและการจัดการได้ค่ะ ดี เอส เอส นะคะคือช่วยวิเคราะห์แนวโน้มการยืมคืนหนังสือ และก็ช่วยแนะนำหนังสือที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจการจัดการ
การจัดการความรู้นะครับก็จะมี สาม หัวข้อหลักๆ ก็คือ หนึ่ง การสร้างความรู้ สอง การจัดระบบความรู้ สาม การถ่ายทอดความรู้ การสร้างความรู้ การจัดหาหนังสือจากแหล่งต่างๆ มารวบรวมไว้ในองค์กร
ในส่วนของการจัดระบบความรู้นะคะก็คือ การจัดหมวดหมู่ให้ผู้ใช้งานนะคะ เข้าใช้ถึงข้อมูลได้ง่ายค่ะ
การถ่ายทอดความรู้นะคะก็คือการสร้างพื้นที่ให้กับผู้ใช้งานแบ่งปันความรู้ค่ะ แล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆ ภายในองค์กรค่ะ
ครับ พวกเรากลุ่ม สิบห้า ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เออได้ดิ เออ
เหงื่อใส่ได้จ้ะ